Not so tough after all.
มันค้างหรือเปล่านะเกมนี้เนี่ย
If we go easy on them, they will never learn.
ผมอัดคลิปแล้วมันน่าจะค้างว่ะถ้าผมค้างผมก็คงไม่ได้ลงแหละ เพราะผมอัดปุ๊บมันก็ค้างเลยเวลาเล่นเกมนี้แล้วอาจจะ ต้องลองดูครับผม ที่เล่น shotgun ก็ไม่ใช่เพราะว่าอะไรหรอก เพราะว่ามันเป็น shotgun แบบนี้ไง เดี๋ยว หนึ่งนัดเข้าหัว20ในระยะประมาณ8เมตรแต่ถ้าเกิน8เมตรขึ้นไปก็8เมตร
Here.
8เมตรขึ้นไป10เมตรนะ โคตรคมครับผม
Going up.
ใครยิงวะ โอ้ยแตกเลย ยิงไม่โดนนะ-0เอ้าเป็นไรอ่ะ เฮ้ย